เรื่องไงผู้สั่งนำกระทำบุญขึ้นมา โอ้ยขอบคุณคุณแม่ศรีด้วยนะคะ โอ้ยดวงวิญญาณก็เสือนางยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่เนาะคุณปู่ประทีปเนาะใน หมอลำสมพวงของเฮา ได้พลาบุญอานิสงส์ในมือนี้เนาะ เอาหันนี้มาฟังเดิมไว้ฟังเดิมลมเตดอกกำฟังเดิมลมเตดอกกำสาวงามเดือบัมบัวแดบันอลอมสาวนั้นน้องพอไม่เราคุณพี่จิตดีใจว่อนนุ่นละบ่เต็มตาลาเตือนมาเมื่อเสือแต่น้องพ้องคอยอ้ายสายรังจนจอยน้อยาพี่น้อยาพี่จ้ามันคอยบาดนี้ผลน้องบ่ลายหมายมานุ่งหมายมานุ่งเอาเพชรไปละบัวน้ำมันหัวใจหักไตต่อมท้องไม่คิดกันนิ่งน้ำได้บ่มีวันเวลาบางอกเด้อพี่อกเด้อพี่อกสิพี่กอดบางหารำดีผู้สวยสวยมากมายฉันขอตามติด อยากไปมิตรเคียงคู่สักคนต้องทนเลี้ยวไว้ไม่เป็นลาบ่ได้ไม่จำเป็นต้องลำใช่สวยลำนางลำอย่าเป็นผู้แม่นที่อยู่เขตแขนดันดาวไฟไร ฉันเหือฉันเหือพี่ข้าคู่รักพี่มาเขาจะว่าจะบุญเสียงเพลงมาเราใจเรือโทละพ่อน้ำมนต์เขาจะบุญรอคอยพอได้ยินเสียงกองลำวงพอได้ยินเสียงกองลำวงแล้วแต่น้องอดท้องพี่ไม่ได้พี่จ๋าจะงามไม่ได้ พี่จ๋าจะงามไม่ได้เหมือนดอกไม้ที่เธอมา ตามองตาสายตาเขาจ้องมองกันรู้สึกเสียสารหัวใจ โอ้ยมายิ้มใส่หวานจ่วยจ่วยทะบูเว้ย ไม่ได้มาพอนะเจอตาเบาสมัย ขวัญใจพี่น้องเฮาเช่าสมศรีเบิดสุผู้สุคน ขวัญใจผู้สาวสำใยบ้านสมศรีพี่น้องเฮาเช่ามหาสารคาม ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียสารหัวใจ แม่เธอจะงามแน่สวยไปมันอยู่ไหนทำไมสวยจริงโทษตัวพี่มาลำสั่งห้องผู้บ่ใส่จังอายไปลำในสู่ทางบอกน้องบางคุณเปต้นหัวมีเมียเรือไรแบ่งไทยแล้วหย่ออยู่สนองคนพี่ป้าแต่เล่นแจ้งไม่สู้ว่าไทยตาแผ่สยามแผ่ขอคุณหรือว่าใช่จังว่าเกิดโยพลโยพลไปกำลำพูนยังใส่แถวไรฝ่ายมังบะเยาบ่อสมงามเดนองามไหลสมส่วนหน้าเปนอนป่านแต้มแต่สวรรค์โยบันเนื้องามหลายคนเบื่อเปรียบใส่ใบโลกนี่บ่มีเตียวสองคนตนสาวนางนี่มาสักเด่นเด่น เด่นเด่น เด่นเด่น เด่นเด่นเด่นแม่สวรรค์ไหนกับสตาแม่ใช้ตาบ่มียาแก่แต่ว่าเสียก็บอกว่าหนาวลมไกลแม่หนาวลมเหลือต้องห่มว่า หนาวน้ำค้างจะก่อไปดีหนาวรักมาหนาวหนักจริงหนาวรักหนาวจริงหนาวยิ่งกว่าสิ่งใด เปรียบเมื่อชีวิตของหนุ่มสาวพอเจอรักเขาทำให้มีปัญญา ย้ำใจชายก็กิ้งไปมา ย้ำใจชายก็กิ้งไปมาตัวเอ๋ยให้จะรักกันไม่แน่นอนก่อนลำเกี่ยวก่อนลำเกี่ยวมีมาหลายทาปรารถนาอยากจะลำเกี่ยวเดี๋ยวก็จะลำเกี่ยวเหนียวก่อน เกี่ยวผู้เบาสำไยอายุถึงหาแล้วหันไว้สวยขิงมาทางทีมงานคณะเจ้าภาพของ